ประนมกรแนบอุระ อัญชรี จรดเกสีวันทาไทย อภิวาทด้วยเสียงก้าวเนาจิตใจ เบญจางคประดิษฐ์ถวายพระศาสดา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสรู้กล่อมเกลาเกิดแกร่งกล้า เลิศพระธรรมทะเลอล้ำเทศนา ชี้ทางโปรดสัตว์ทั่วล่าพ้นทุกภัย น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกย่อยกแจ้ง สอนทั่วแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูงแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระปัญญานันทมุนี ประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิม ปิยทัสสี ท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า เตปิตะกะโคสิกา นางสาวณัฐรดาสุนทรปาน เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรม จากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 18 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 10 มหาจุฬา สังยุตตนิกาย สรายตนวรรค สิพันธกะปุตตสูตร ว่าด้วยผู้ใหญ่บ้าน ชื่ออสิพันธกบุตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ ณ ปวาริกัมพวัน ณ เมืองนารันทา ครั้งนั้นผู้ใหญ่บ้านชื่ออสิพันธกบุตร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระผู้องค์ผู้เจริญ พวกพราหมณ์ชาวปัจฉาภูมิ มีคนโทน้ำติดตัว ประดับพวงมาลัยสาหร่าย อาบน้ำทุกเช้าเย็น บำเรอไฟ พราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าทำสัตว์ที่ตายแล้วฟื้น ให้รู้ชอบ ให้ขึ้นสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาค อรหังตสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถทำสัตว์โลกทั้งหมด หลังจากตายแล้ว ให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเช่นนั้น เราจะย้อนถามในปัญหาข้อนี้ ท่านพึงตอบตามสมควร ท่านเข้าใจข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เพ่งเล็งอยากได้ของเขา มีจิตพยาบาท เป็นมิจฉาทิฐิ หมู่มหาชนพึงมาประชุม แล้วสวดอ้อนวอน สวดสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้หลังจากตายแล้ว จงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เถิด ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นหลังจากตายแล้วพึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะการสวดอ้อนวอน เพราะการสวดสรรเสริญ หรือเพราะการประนมมือเดินเวียนรอบแห่งหมู่มหาชนเป็นเหตุได้หรือ ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ผู้ใหญ่บ้านเปรียบเหมือนบุรุษโยนก้อนหินใหญ่ลงในห้วงน้ำลึก หมู่มหาชนพึงมาประชุมแล้วสวดอ้อนวอน สวดสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบก้อนหินใหญ่นั้นว่า โผล่ขึ้นเถิดพ่อก้อนหินใหญ่ ลอยขึ้นเถิดพ่อก้อนหินใหญ่ ขึ้นบกเถิดพ่อก้อนหินใหญ่ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ก้อนหินใหญ่นั้นพึงโผล่ขึ้น ลอยขึ้น หรือขึ้นบก เพราะการสวดอ้อนวอน เพราะการสวดสรรเสริญ หรือเพราะการประนมมือ เดินเวียนรอบแห่งหมู่มหาชนเป็นเหตุได้หรือ ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ผู้ใหญ่อุปมานั้นฉันใด อุปไมยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษใดเป็นผู้ฆ่าสัตว์ เป็นผู้รักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ เพ่งเล็งอยากได้ของเขา มีจิตพยาบาท เป็นมิจฉาทิฐิ หมู่มหาชน พึงมาประชุม แล้วสวดอ้อนวอน สวดสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้หลังจากตายแล้ว จงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์เถิด ก็จริง ถึงกระนั้น บุรุษนั้นหลังจากตายไปแล้ว พึงไปเกิดในอบาย ทุกขติวินิบาตนรก ผู้เว้นจากอกุศลกรรม10ย่อมไปเกิดในสุคติ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษในโลกนี้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา ไม่มีจิตพยาบาท เป็นสัมมาทิฏฐิ หมู่มหาชน พึงมาประชุม แล้วสวดอ้อนวอน สวดสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้หลังจากตายแล้ว จงไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรกเถิด ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นหลังจากตายแล้ว พึงไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก เพราะการสวดอ้อนวอน เพราะการสวดสรรเสริญ หรือเพราะการประนมมือเดินเวียนรอบแห่งหมู่มหาชน เป็นเหตุได้หรือ ไม่ได้พระพุทธเจ้าค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเปรียบเหมือนบุรุษดำลงในห้วงน้ำลึก แล้วทุบหม้อเนยใส หม้อน้ำมัน ก้อนกรวด หรือกระเบื้องหม้อนั้น พึงจมในห้วงน้ำนั้น ส่วนเนยใส หรือน้ำมันในหม้อนั้น พึงลอยขึ้น หมู่มหาชน พึงมาประชุม แล้วสวดอ้อนวอน สวดสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบเนยใสหรือน้ำมันนั้นว่า ดำลงเถิดพ่อเนยใสและน้ำมัน จมลงเถิดพ่อเนยใสและน้ำมัน ดิ่งลงเถิดพ่อเนยใสและน้ำมัน ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เนยใสและน้ำมันนั้นพึงดำลงจมลงหรือดิ่งลงข้างล่าง เพราะการสวดอ้อนวอนเพราะการสวดสรรเสริญหรือเพราะการประนมมือเดินเวียนรอบแห่งหมู่มหาชนเป็นเหตุได้หรือ ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ผู้ใหญ่บ้านอุปมานั้นฉันใด อุปไมยนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันบุรุษใดเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบและการพูดเพ้อเจ้อไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขา ไม่มีจิตพยาบาทเป็นสัมมาทิฏฐิ หมู่มหาชนพึงมาประชุมแล้วสวดอ้อนวอน สวดสรรเสริญประนมมือเดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้หลังจากตายแล้วจงไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกเถิดก็จริงถึงกระนั้นบุรุษนั้นหลังจากตายแล้วพึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านชื่ออสิพันธกรบุตรได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิต ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะ พระพุทธรัตน์ กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนศพไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุข ทุกท่านเทิน นมัสการพระคุณเจ้าธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะ